พูดถึงในเรื่องของผิวสวยผิวอิ่มฟูเนี่ยจะต้องนึกถึงคอลลาเจนอย่างแน่นอน ซึ่งปกตินะคะ ผิวของเราเนี่ยก็จะมีคอลลาเจนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าปริมาณคอลลาเจนและอิลาสตินในผิวหนังของเราเนี่ยก็จะลดลงตามอายุที่เพิ่มขึ้นของเรานั่นเองค่ะ ก็จะทำให้ชั้นผิวหนังของเราเนี่ยขาดความยืดหยุ่น เกิดริ้วรอย เป็นร่อง หรือว่าผิวหย่อนคล้อยได้ และคอลลาเจนตอนนี้นะคะ ในตามท้องตลาดเนี่ยก็มีเยอะมากเลยนะคะ ไม่รู้จะเลือกกินตัวไหนเลยใช่ไหมคะ แต่วันนี้อิวมีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ Bestral DHC COLLAGEN GUMMY นะคะ เป็นคอลลาเจนแบบเคี้ยวนั่นเองค่ะทุกคน เป็นการคิดค้นร่วมกันของอาหารเสริมแบรนด์ไทย Bestral นะคะ ที่จับมือกับ DHC ผู้ผลิตอาหารเสริมชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น คือเหมือนกับการกินขนมเลยค่ะ เห็นเม็ดเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ แต่ว่าประโยชน์ของเขาเนี่ยไม่แพ้คอลลาเจนแบรนด์ดัง ๆ ที่เราเคยกินกันเลยค่ะ โดยในหนึ่งซองของเขานะคะ จะมีคอลลาเจนถึง สองหมื่น มิลลิกรัมเลยค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้มีแค่คอลลาเจนเท่านั้นนะคะ เขายังมีวิตามินซีที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการดูดซึมและสร้างคอลลาเจน เพื่อให้ทำงานตามปกติของผิวหนัง มีส่วนผสมของไบโอตินนะคะ ที่มีส่วนช่วยในการคงสภาพปกติของเส้นผม และยังมีส่วนผสมของวิตามิน บี สิบสอง ที่มีส่วนช่วยในการสร้างสารจำเป็นในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดง ซึ่งก็มีส่วนช่วยทำให้ผิวแลดูสุขภาพดีได้อีกด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นอาหารเสริมในรูปแบบ gummy นะคะ ซึ่งแบบทานง่ายมากๆนะคะ เนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยเหนียวนุ่มนะคะ แล้วก็รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ กินเหมือนขนมเลย ทำให้เราสนุกกับการทานอาหารเสริมมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาเป็นคอลลาเจนที่ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะ กลิ่นหอมนะคะ เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่เพราะว่าเขาทำจากน้ำสตรอเบอรี่แท้ และกินแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวอ้วนเลยนะคะ เพราะว่า หนึ่ง เม็ดเนี่ยเขามีแค่ สิบ แคลเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราหมดปัญหาการทานคอลลาเจนที่ยุ่งยากไปได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ทานแล้วเนี่ยก็ได้ทั้งเรื่องของผิวสวย แล้วก็ในเรื่องของอร่อยด้วยค่ะ และถ้าหากใครสนใจนะคะ อยากจะลองนะคะ ก็ดูรายละเอียดหรือว่าสั่งซื้อกดลิงก์ที่ด้านล่างในคลิปนี้ได้เลยนะคะ